เดี๋ยวเราจะพาไปซอยตันนะครับทีนี้เร็ว
ดีๆนะ ไปซอยตัน
เดี๋ยว นี่ค่ะทุกคนซอยตันแล้วนะคะจะโค้งมา ไปกันต่อเลย ไปกัน ทางนี้ ทางนี้
<laughs> เลี้ยวมาระวังน้องจะลง
ตอนนี้สุดติดทางติดค่ะ
อ่าขึ้นอีกแล้วผู้โดยสารเนี่ยเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
ไปกันต่อ
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะ จับแน่นๆ
ไปกันเล
<laughs>
ยกัน
มาทางนี้ค่ะ ผู้โดยสารลงแล้วเหรอ อ้าวขึ้นอีกแล้ว
แล้วเราจะมาไปซอยใหม่ๆกันนะคะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว โอ้ส่งถึงที่เลยเหรอ มามาโอ้จับน้องเดี๋ยวไงเก่งมาก มาลูกมา
ไปซอยค่ะ
ผู้โดยสารเลย
มาดูนี่ก็
ไปต่อ <laughs> จอดแล้วเหรอคะ อ้าวรถไม่ไป <laughs> รถไม่ไปดูอีก อ่า ถึงร้านขายของแล้ว อ่าไม่ใช่